อาจารย์ฮวดงวดวันที่หนึ่งมิถุนายน ให้เลขเด่นบนหนึ่งชุดสองตัวหนึ่งศูนย์หนึ่งสองหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดล่างให้เด่นสามชุดสองตัวล่างสามศูนย์สามสองสามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดเลขร้อยมาลัยงวดวันที่หนึ่งมิถุนายน ให้เลขเด่น สามห้าสองแปดเลขชุดสองตัวสามหนึ่งสามสองสามเจ็ดสามศูนย์ ห้าหนึ่งห้าสองห้าเจ็ดห้าศูนย์ ชุดสามตัวเก้าสามหนึ่งสี่สามศูนย์สองห้าหนึ่งหกห้าศูนย์ ในงวดวันที่สิบหก พฤษภาคม เลขเด่นเก้าเข้าสองตัวล่างเก้าเก้า สามเข้าหลักหน่วยบน หนุ่มหวยล็อตงวดวันที่หนึ่งมิถุนายน ให้เลขเด่นศูนย์หก ชุดสามตัวสี่สามศูนย์สี่หกหนึ่ง เลขชุดสองตัวศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์แปด หกหนึ่งหกสองหกสามหกห้าหกแปด ในงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมเลขเด่นสามเข้าหลักหน่วยบน